สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะกับช่องครูพันธุ์ตุลากัน วันนี้ครูพันธุ์ก็มาถ่ายคลิปน้องแมวให้กับ FC ได้ดูนะคะ น้องแมวก็พากันวิ่งเล่นอยู่เลยบนบ้านครูพันธุ์ตุลากันนี่ค่ะดูนกบ้าง นี่ค่ะ ดูนกข้างหน้าต่างด้วยอันนี้เจ้า ทองเทานะคุณแม่ทองเทา คุณแม่ทองเทากำลังดูนกค่ะพี่น้องเบิ้งค่ะ น่ารักน่าเอ็นดูมากเลยค่ะ คุณแม่ทองเทาแล้วก็เจ้าเสือทอง เสือทองก็สุดดื้อเหมือนกันเลยค่ะเนี่ย ดื้อไหมครับ ดื้อไหมลูกดื้อไหมจึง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  ดื้อค่ะดื้ออยู่ที่บ้าน ตามภาษาของน้องค่ะวัยรุ่น เขาก็จะดื้อเป็นธรรมดา ขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องครูคำพันธุ์ตุลาการขอบคุณหลายๆเลยด้วยค่ะวันนี้ก็ถ่ายทำที่จังหวัดชัยภูมินะคะที่บ้านจังหวัดชัยภูมิครูคำพันธ์กลับมาบ้าน เรียบร้อยแล้วค่ะมาถึงเมื่อคืน ก็มาถึงประมาณ เกือบ5 ทุ่มค่ะพี่น้อง ระยะทางการเดินทางจากแก้วชัยภูมิ5 ชั่วโมงครึ่งค่ะ เหนื่อยมากค่ะเมื่อคืนมาถึงแล้วเหนื่อยมากเลย แต่ก็ต้องทนค่ะเพราะว่ามาบ้านของตัวเองแล้วนี่ โอ้ยสวยจังเลยค่ะคุณแม่ขาคุณแม่ทองเทาขาสวยจังเลยลูกอ้วนกระจุกลุกเลยอ้วนกระปุกลุกเลยอ้วนกระปุกลุกเลยคุณแม่แสนสวยคุณแม่แสนสวยขา คุณแม่แสนสวยขา นี่ค่ะ น่ารักน่าเอ็นดูมากเลยค่ะ เล่นตามอัธยาศัยเลยแล้วมีพื้นที่เล่นเยอะ มาที่บ้านแล้วมีพื้นที่เล่นเยอะ มีความสุขเลยทีเนี้ยเอา สองคนนี้ทำอะไรเนี่ยทำอะไรเนี่ยลงมาลูกลงมา ดื้อดื้อดื้อ ดูเจ้าหมีสนใจนกข้างหน้าต่างเจอไหมลูกหมี เจอไหมครับ ลูกหมีเจอไหมครับ เจอไหมครับ ลูกหมีเจอไหมครับ สวยงามมากเลยค่ะ อันนี้จะนอนแล้วนะจะนอนแล้วง่วงแล้วง่วงแล้ว ง่วงแล้ว อันนี้ก็ง่วงแล้วง่วงแล้วจะนอนแล้วจะนอนแล้ว ง่วงแล้วง่วงแล้ว นี่ค่ะ นอนแล้วสองตัวอีกตัวนี้ยังไม่ง่วง เจ้าเสือทองเจ้าหมีทอง ตัวนั้นก็จะเป็นเจ้าเทาทองคุณแม่เทาทองคุณแม่ทองเทากับ น้องกวางค่ะน้องกวางอ้วนกับปุกลุกเนี่ยค่ะพี่น้อง FC อ้วนกับปุกลุกอ้วนกับปุกลุกอ้วนกับปุกลุก ติงติงติงแต่ละดึงติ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 งแต่ละดึงติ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 งแต่ละดึงติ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 ง ตึงตึงถึงแต่ระดึงตึงถึงติงติงถึงแต่ระดึงติงถึงติงถึงติงถึง <laughs> ตามภาษาของน้องดื้อเนาะขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์พบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ